บ่ต้องเร่งนะไอ้บ่ต้องเร่งนะ
บ่ต้องเร่งบ่ต้องเร่งบ่ต้องเร่ง ใจเย็นก่อน
เรื่อยๆเรื่อยๆบ่ต้องเร่ง มวยหายก
อ่า สงสัยจะสนุกเลยฮะ
กำลังชกครับยกแรกกำลังเริ่ม
ศอกน้ำนี่ศอกศอกน้ำศอกน้ำศอกน้ำ
ฮะ
ศอกน้ำนี่ล่ะศอกน้ำนี่ล่ะศอกน้ำนี่ล่ะ
ราคาแบบไหน
ศอกน้ำนี่ล่ะ
อ๋อเขาจบเขาจบเดิมพันไป สี่พันครับไป
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ ว่าว่าเหลือไอ้เพราะว่าเพราะว่า
ใจเย็นพี่แสนใจเย็น
ชกแล้วเขาจบเดิมพันไปแล้วครับไป
ใจเย็นใจเย็น
ต้องมาต้องมาจับหน้างานเอาครับผมครับ
เจาะไปเจาะไป
อืมโอเคครับไปโอเค ครับผมครับ
ใจเย็น
ใจเย็นๆพี่แสน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องเฝ้าพี่แสนไม่ต้องเฝ้า
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น โอ้ยเน้นๆเอา
เชิงนี่ล่ะเชิงนี่ล่ะ
ไอ้อย่าลืมยา
อย่าก้มมากหลาย
แสนอย่าปั๊มหลายอย่าปั๊มหลายเดี๋ยวเมื่อยอย่าปั๊มหลายอย่าปั๊มหลาย
อย่าก้มมากหลายน่ะ
เจาะยางเจาะยางไป เรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นๆ
หายกนี่หายกนี่
หมดยกที่หนึ่ง คู่ต่อไปคู่สุดท้ายเตรียมตัวให้พร้อมซุ้มตะวันแดง คู่สุดท้ายเตรียมให้พร้อมใส่นวมผูกกระจับนะครับวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมครับมีมวยให้ชมอีกหนึ่งคืนนะครับต่อจากที่วัดน้อยแล้วไปกันที่แปดริ้วครับสามสิบและสามสิบเอ็ด ต่อจากนั้นไปกันที่วัดบน ก็รายการมวยต่างๆแล้วก็วันที่รายการใหญ่ก็วันที่เก้าที่ออกครับที่ระยอง ระยองมีมวยวันที่เก้ารายการใหญ่ครับ รายการของคุณผมยศบัวศรีแล้วก็ น้องอ่ะของคุณน้องเพชรปนาแล้วก็ทางด้านของนะ ของโปรโมเตอร์หนุ่มนะภาคตะวันออกแล้ววันที่สิบเอ็ดครับชมฟรีที่ท่าตะเกียบวันที่สิบเอ็ดครับ พี่เลี้ยงพลังนักมวยชกลงหน่อยนะครับพี่เลี้ยงอยู่ด้านล่างสักนิดหนึ่งนะเพื่อความสวยงามด้านหลังมองไม่เห็นนะครับ เราอยู่ด้านล่างตะโกนเสียงดังๆครับบอกนักมวยอาจจะรู้จะได้ยินมากกว่าสิบเอ็ดชมฟรีครับที่ท่าตะเกียบ วันที่สี่ก็มีสามที่
เจาะไปเจาะไป
เอาดิเนี่ย
ยกที่สองครับ
มาเด้กับเบิ้งมันตีก็ไป
จอไปจอไป
ตรงที่ล่ะ กับเบิ้ง ใจเย็น
ใจเย็นพี่ไม่จำเป็นต้องบุกนะพี่
ซอกอะซอกอะ
ขวายาวขวายาวอ่ะ
ขาดไป ขยับขยับ ไปเตะขาเขาเองเตะตามสวงเขานี่ล่ะ
ตีตีต่ำตี
เตะตามสวงนี่ล่ะ เตะขึ้นบนนะเตะขึ้นบนก็ต้องเป็นเลยล่างอ่ะ ล่างเขาแน่นอยู่แล้ว ใจเย็นใจเย็น
ยัดจอยัดจอยัดจอ
การอะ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  ขยับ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 
สองตาสองตา นั่นแหละนั่นแหละ
เขา
อย่าไปปั้มไหลอาจารย์อย่าไปปั้มไหลมวย
อย่าก้มอย่าก้ม
หมดยกครับหมดยกที่สอง ซูเปอร์ซูเปอร์กัต ซุ้มตะวันแดงคู่ต่อไปคู่สุดท้ายเตรียมด้วยครับต่อไปจะเป็นยกที่สามครับ แดงมีฉีดยาพันหนึ่งนะครับพี่เลี้ยงครับบอกด้วยครับว่า หนึ่งพันบาทฉีดยาฝ่ายแดงครับ พรุ่งนี้ยังมีไว้ให้ชมอีกหนึ่งคืนนะครับต่อจากนั้นก็ไปกันที่แปดริ้ววัดแหลมใต้ โดยอาจารย์ทองดีสมประกบคู่มวย จัดโดยทีมงานกุ๊กมันทะเลครับต่อจากนั้นก็มากันที่วัดบนบางปะกง แล้วก็วันที่สิบนู่นมีที่สระบุรีครับ ของอาจารย์อาจารย์ทองวันที่เก้าที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองที่เป็นชมฟรีครับที่ท่าตะเกียบ โดยไพโรจน์น้ำดื่มโชคปรีชาครับจัด ยี่สิบห้าวัดเขาพระบาทบ้านแรงจังหวัดระยองโอ้มีหลายๆที่ครับในการมวย ยกที่สาม ของฟรีมีวันที่สิบเอ็ดครับ ที่เวทีมวยชั่วคราว ระบม
ไม่ไม่ไม่
ศรียพัฒนาครับท่าตะเกียบ ยกสามมานะยกสามมานะ แปดพัน บาทนะครับคู่นี้ครับอยู่ตรงนี้แล้ว
นั่นละ เอาดิล่ะ ไปก้มเลยเขาหลาย
ย้ำเลยย้ำเลย
สาดแข้งไง
นี่
เขาดิล่ะเขา
นี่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 
เสียแห้งมันเสียแห้งอย่าไปปั้มอย่าไปปั้ม
อย่าไปปั๊มไรไอ้เมื่อยเจ้าของเนี่ย
เมื่ออย่าคล้องอย่าไปปั้ม
พอเฮาหน่อยว่าเขา
ยำไปยำไป
ขาดเลย เอา เอา จับได้กับเขาเนี่ย ขาดไปเลย ขาด พยายามจะหมุนหลังหลาย
หมดยกที่สาม ประกบคู่มวยโดยอาจารย์ทองดีสมครับแล้วก็ทางด้านของ ร้านอาหารปุ๊กมันทะเลอ่างศิลาครับ ประกายเพชรชุมน้องฟ้าเดิมพันกับเสือสอตระกูล นาวีชอชัดชัยกับสิงห์ดงสิทธิ์อบทกฤษ นกน้อยชอชัดชัยกับลมผลสอศิราลักษ์ครับ เพชรสองกอง บี ซี เค ยิมกับไผ่ทองซุ้มน้องคว้าเดิมพันและวันที่สามสิบเอ็ดอีกคืนหนึ่ง ที่เดียวกันครับ มังกรขาวชอชัดชัยกับก้องสยามกอกรรมนาถลมหนาวสจหลายปัจจินกับรถถังน้อยบาสเก้าสิบเก้า
ยังห่างเท่าไหร่
ก้องโลกศักดิ์นิรันดร์กับลมหวนน้อยสิทธิ์ บอยสยาม
แท่งเขาเนี่ยได้
ก็ไปชมไปดูก็ได้ครับที่ สนามมวย จังหวัดฉะเชิงเทราวัดแหลมครับ
ปั้มหลายเมื่อย
ยกที่สี่
ไปยกสี่ ไปยำ ยกสี่แล้วยำเลย ไม่ยำคือจบ
ตามตามสวง แทงเขานี่นะ เขาน่ะแทงเนี่ยเขาน่ะเขาน่ะเขาอ่ะ อย่าไปปั้มมันหลาย ตีย้ำไหนปั๊ม
เออแล้วสิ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 แลนพุ่งขึ้นยังไง
แสนแสนถีบ ถีบเลยจับไหนได้บิดบิดตีนี่น่ะบิดตีไส้อ่ะ บิดตีไส้ ขยับขยับขยับ ขยับเข้าใกล้ๆ
ตามสเต็ปไปเลย
วันพรุ่งนี้มาดูวิษณุศักดิ์ชานุนะครับ
เขาเขา
จะชกกับฟ้าใหม่ส.สราวุธนะครับ แล้วก็มีใครอ่ะ
เขาเนี่ย
มีพยัคฆ์เพชรเวนิชนะครับ
ปั๊มไหลเมื่อยไอ้
เฮ้ย
ต่อยกับศักดิ์สิทธิ์ทรศูนย์เยาวชนคลองเตยนะ
เขาอ่ะเขาอ่ะ
ขยับได้ไอ้แสนขยับได้เอาเลย
เอาอีกเอาเอาอีกเอาอีกน้ำนึงเอาอีก
ไปขวายาวอ่ะ แสนยกสี่แล้วเนี่ย
จังหวัดสมุทรปราการนะครับแสนนี้ก็จะมาเคลื่อนไหวที่นี่นี่ฮะ พี่สมเกียรติก็บอกมาให้จัดอยู่แถวๆนี้ช่วยกันกับยันแดงครับผู้มวยก็จะได้สร้างสีสันดีขึ้นมานะ คนเดียวบางครั้งก็คิดไม่ออกและการจัดมวยนะครับมองแล้วคู่นี้สนุกอาจจะหลุดไปบ้างมองคู่นี้มองแล้วคู่ขี้สูสีอาจจะโดนน็อกไปบ้างนี่ครับการทำงานต้องมีการผิดพลาดตลอดนะครับต่อไปจะเป็นยกที่ห้ายกสุดท้ายเพื่อความรวดเร็วราคาเก๊กๆๆตีได้เลยครับ อย่าลืมนะวันพรุ่งนี้เหลืออีกมวยหนึ่งคืนนะครับมาเป็นกำลังใจกัน ให้การประกบคู่มวยของยันแดงนะอ่ะยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับ
เอาเลยเอาเลยนะ ศอกไอ้เนี่ยศอกศอก ศอกไอ้เนี่ยศอกอ่ะ ขยับเข้าขยับเข้า เข้าเลยเข้าเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง
หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายเลยนะครับผู้ชนะรับตรงนี้นะครับ
สุดยอดสุดยอด ดีครับดีดีดีครับ
น้ำเงินชนะรับเลย